ลลีโคกก่อนเอาไปให้โคกนะครับนี้เคียวเกิดโคกถ้ตอนนี้มันหลับอยู่นะครับตอนนี้เุ้ยพอเราพู้เรวมัเกินหิ้มกินไม่หลิ้หมดเพเร็วเพะเรวแล้วชูก็ยินหนีโคก่อนเให้โคะครดูสภาพคครับดูสภาพคิ

เอัโกับเส้นมันดีหมมันดีบมเหลือมึงกินขอบขอบจะได้มึงกินขอบขอบมีมึงเอาข้างบนไว้ดูหน้าตาสารภาพของคนอยากเข้ากล้องนะครับผมหมดเลยนี่ชินจุงครับเรีวเรีวสูเอาดูเร็วๆเต้ๆเต้ยเยเันใต้ช่วยกันใต้ยเทียนเทียนล้วไม่ได้ไม่ได้แค่ติดน้ำเหรอ ไม่ดธรรมดาโลนี่ยมันคือไอ้ไผ่ที่เป็นคนบอกผมกักอยานมึงแหไมึงเหมึงเอกูมึงอะไรแบบมุกบัวมุกเลยเอ้ยบกบกเกยียดกูไปไปมันสิใหม่เบิรก่อนนี่ยนะเร็วเกยียดมึงบบมุกมันเต็มมือกูแล้วเนี่ยสิอดสามารถนันถือมอแล้เหยียดเสียบนสิับ้นเต่า ให้มันเป่าให้เบิร์แล้วก็ดึงตัวนี้แล้วก็หยันเลยเออเป่าแล้วก็ด okay. ึงออกแมนแมนตึกเป่าให้มันเป่าให้เบิร์แล้วค่อยดึงออกแล้วก็โบกเลยสูงเงี้ยเนโบกเงี้ยตันตอนนันที่ฐานนะก็ดึงตัวนี้ตัวเดียวให้มันเป่าให้มันเป่าได้ให้มันเป่าแล้วอย่างนั้นหนน้ามัโอเคเราตอนนี้อยู่ในระหว่างการเจรจาทำแผนชั่วครับเอาไฟเนียจุด ไม่เห็นกูมาถ่ายแต่เธอเนี่แบเลยละนี่ก็คือผู้คิดคอนเซ็ปต์เขานะครับมันคนเดียวครับไปครับผมเดินทางครับเดินทางพวเราบอกเลยเราไม่เกี่ยวนะเพื่อนเราไม่เกี่ยวเราไม่สนใจเดี๋ยวมึงแดกเค้กเมื่อกี้ไอ้สัสเราบอกกันอย่าแม่มันคนขอนอนเลยจะปะเฮ้ยกูต้องตามเค้กดีวะเค้กมึงอับปีมากเค้กอับปีมากครับเดินในระบาดกันเลยนะครับเยึดแน่นอน

อาออธิษฐานอธิษฐานลาอครับอธิษฐานลาบปอครับอธิษฐานลาบปอครับเยนอธิษฐานอธิษฐานอะรเนเนาอันึงอนึงเปาเป่าเป่าเป่ามึงเป่ามึงเป่าเป่ อ้าวแล้วใครเป็นคนสุขทำให้เขาน้องขาดูหนน่อัน้างก็คือ

เค้กม right. ันสภาพนั้นชมันยนในพกุยานอยู่มลอมันกันไม่อยู่ันมากแรอยู่แกนออกมันกันม่อยู่มันดันเคกออกคอ ตอนนี้เ่งกเลยทุหัวเลยสูไม่งภาพาเลยบึงกระบามพีอยู่เพื่อนกเพื่อนไปไหนเขาดูนะเขาโพสท่าดีๆเพื่อนขอโพสท่ารอรอขอรอรงน้ครับสองนิ้สองน้วายรูปเลยรูปเยรูปโค้งเองกโค้ตโเล์ตพิมนะติวพิมนะก่อนหน้า